สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ พามาดูมอเตอร์เกรดคันใหม่อีกคันนะครับ ของบจก.จัวเซ็งข้ามไม้นะครับ อยู่กันกับ Cat 140 แล้วก็ 140H นะครับคุณผู้ชม คลิปนี้พามาดูความเหมือนที่แตกต่างของเขากันหน่อยนะ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างระหว่าง HK แล้วก็เขาเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ในความใหม่นี่ก็คือระบบไฟฟ้าเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ขับนิ่มนวลกว่าเดิม พอดีรถเพิ่งจอดงานนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วคุณผู้ชม นะครับ พระอาทิตย์เริ่มอยู่คล้อยแล้วไม่รู้ว่า ทีมงานจะเลิกงานเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง ตัว body น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ารุ่น H เนี่ย ตูดมันจะเป็น slope มาอย่างนี้ ตัวนี้มันจะเหมือนตูดรุ่น K นะครับตูดรุ่น K มันจะตัดตรงอย่างนี้นะครับ จะมากับ ยางลายตะกุยนะครับแล้วก็เป็นล้อโต ขอบล้อเขาจะหนานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูไซส์ยางหน่อย เป็นขนาดยาง เท่าไหร่วะไม่เห็น น่าจะเป็นขอบ24นะครับถ้าจำไม่ผิดหาเบอร์ยางไม่เห็นคุณผู้ชม เฮ้ย เป็น 17.5 ขอบ25นะครับ ไม่ใช่24นะครับเป็นขอบ25คันนี้ใหม่ๆครับลงงานแรกนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบมากเนี่ยคือบันได นะครับบันได บันได ไอตัวยางตัวนี้เขาจะหนากว่าเก่านะครับแต่ก่อนมันบางๆขาดง่ายนะครับ โอ้ รถพ่วง ขนาดใบเกรดก็อยู่ที่14ฟุตนะครับ อันนี้จะเป็น จานวงเดือนเขา คุณผู้ชม จานวงเดือน ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับกับ 140K ตัว body ก็เป็นตัวเดียวกัน แต่พวกสลักพวกนี้ใหญ่นะครับ นี่ไอแขนกล้ามปูตัวนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า 140S นะครับ รุ่นใหม่นะครับเป็นเครื่อง common rail นะกระบอกดำนะครับ กระบอกดำ ถังเก็บเครื่องมือก็ยังเหมือนกันอยู่ที่เดิม ตัวนี้เป็นระบบ Scalify นะครับส่วนไฟหน้าจะเหมือนรุ่น M นะครับเอ้ย ดวงไฟนะจะเหมือนรุ่น M คานไฟเขาจะเป็นคานไฟตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ยางหน้าติดกับลายมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับศูนย์เมโทรแคทนะครับ ก็ยังเหมือนเก่าอยู่คุณผู้ชมไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก นะครับ ระบบคานหน้า ใช้เหล็กเป็นแบนๆอย่างนี้ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกัน เฮ้ยเหมือนกันเลยคุณผู้ชม ระบบเคลื่อนหน้าอะไรก็มันเหมือนกันนะครับคล้ายๆเก่าเลย มีอะไรแตกต่างกันไหม ชุดกระบอกวงเดือน เหมือนกันเป๊ะ ชุดสแกลิฟายกล่องเครื่องมือ สายไฮดรอลิก นี่ครับเหมือนกันเลยคุณผู้ชมนะ แต่ว่า คันนี้มีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ รุ่นใหม่ ไฟส่องสว่างด้านข้าง โอ้ เหมือนกันคุณผู้ชม ห้องเก๋งก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยรุ่นเก่าจะเป็นสายพานนะครับเล็กๆ อันนี้เป็น VHP 185 ตัวนี้แรงม้าไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าห้องเก๋งเหมือนกัน นะครับด้านข้างก็มีกล่องเก็บเครื่องมือเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย แล้วก็กุญแจล็อกของแคทโอ้อย่างดีเลยคุณผู้ชม ชุดแป๊บไฮดรอลิกท้ายมาอย่างนี้ อันนี้มีไหม มีเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ตำแหน่งวางแท่นเครื่อง ก็เหมือนกันอีกคุณผู้ชม ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังนี่รู้สึกว่าจะเป็น กระปุกปั๊มหรือยังไงไม่มั่นใจนะไอ้ก้อนนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมีเหมือนกัน นี่ มีเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่ที่ ยังคงเอกลักษณ์รุ่นเก่าไว้ได้ดี คุณผู้ชม ล้อลืมดูล้อ ตัวนี้มันขอบ25ตัวนี้มันขอบเท่าไหร่วะ ตัวนี้เป็นขอบ24นะครับ ยางก็จะเป็น 14.00 ขอบ24นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็น ขอบ25นะครับ 17.5 ขอบ25เดี๋ยวนะ ความโตของล้อเป็นยังไง ความโตของล้อก็ ตัวนี้ยางมันจะเรียวๆเรียวๆยาวๆรีบๆนะครับยาง นี่ แต่ตัวนี้มันจะ หนาๆเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ แรงม้ามันน่าจะเยอะ ระบบไฟนี่จะเป็น LED แล้วคุณผู้ชม เป็น LED แล้วก็ มีออดถอย เฮ้ย พัดลมอยู่ตรงไหนนี่รุ่นนี้ อันนี้น่าจะเป็นระบบตัวนี้นะเหมือนรุ่น H รุ่น K เลย ตัวปิดดับเครื่องฉุกเฉิน เตรียมลุยงาน หรือเปล่าเห็นบีบแตร เหมือนกันคุณผู้ชมเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน เดี๋ยวดูหน่อยว่าย้อนแสงไหมนะครับ คุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมครับ รีวิวรถจอดหนึ่งคลิป เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับสำหรับ มอเตอร์เกรด คันใหม่ของทีมงาน JS หรือว่าจวดเซ็งข้ามไม้คุณผู้ชมงานขยายถนนสี่เลนหมายเลข2169นะครับ ตอนที่2นะครับช่วงอำเภอทรายมูลถึงกุดชุมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ